เอาละค่ะ คลิปนี้เรารวมท่าง่ายๆ แต่ถ้าทำเป็นก็ burn มากเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวเราพาทำและคลิปนี้ยังเป็นส่วนหนึ่งของคอร์สออกกำลังกายสำหรับทุกคนทุกวัยในครอบครัวด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจเข้าไปจอยได้ที่เว็บไซต์ของ Tata DailyFit กดลิงก์ได้ที่หน้าจอหรือที่คำอธิบายก็ได้ค่ะ ก็รีบบอกครอบครัวบอกคนที่คุณรักคุณแคร์เข้ามาจอยกันนะคะ จะได้สุขภาพดีไปพร้อมกัน ช่วงนี้โควิดน่ากลัวมากนะคะ สุขภาพดีมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงต้านได้ทุกโรคค่ะ หรือจะใช้คลิปนี้ตามความสร้างสรรค์ของตัวเอง 1-4 รอบเลยก็ได้ burn มากๆ ขึ้นอยู่กับเป้าหมาย ขึ้นอยู่กับความแข็งแรงของแต่ละคน โอเค ถ้าพร้อมจะหุ่นดีสุขภาพดีกันแล้วก็ไปเริ่มกันเลยค่ะ อย่างที่รู้กัน Tata DailyFit ทำคลิปฟรีและมีคอร์สฟรีให้ทุกคนใช้ด้วยนะคะ ฝากคนที่เข้ามาใช้ช่วยกันกดไลค์ กดติดตามพร้อมกระดิ่ง คุณเองจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่และคอร์สใหม่ด้วย คลิปนี้ 15 exercise ทำไม่อันสนุกสนุกค่ะ 20-40 วิ เหมือนเคยแฟนๆที่ชอบแฟชั่นชุดออกกำลังกายแล้วแชร์แหล่งซื้อไว้ให้ที่คำอธิบายค่ะ ถูกและคุณภาพดีกว่าทุกที่ในไทย มาเหยียดแขนออกไป Arm Circle วงเล็กและเร็ว โดยที่เราจะหมุนไปด้านหน้าก่อนนะคะ เดี๋ยวมีสัญญาณให้หมุนกลับ ทำแบบ control เกร็งไปพร้อมกันทั้งแขน เตรียมหมุนกลับ พยายามรักษาระดับไว้ให้วงอยู่ประมาณหัวไหล่ค่ะ เดี๋ยวเราจะพัก 5 วินาที แล้วจะต่อด้วย Flappy Birds นะคะ กางปีกแบบ Control บินแบบเร็วๆ ขึ้นลงค่ะ อย่าลืมหายใจปกติด้วยนะ ไม่กลั้นหายใจค่ะ ถ้าเหนื่อยเกินไป burn เกินไป กดพักได้เสมอเป็นเรื่องปกติ พอกล้ามเนื้อส่วนที่เราบริหารแข็งแรงขึ้น เราจะทำได้ดีขึ้นมากขึ้นเองค่ะ เยี่ยมไปเลย พักก่อนค่ะ ต่อไป Arm Circle หมุนด้านหน้าก่อน แล้วจะมีสัญญาณให้หมุนกลับ ครั้งนี้กางแขนแล้วดันไปข้างหลังด้วยค่ะ จะได้บริหารทั้งหลังไหล่และแขนเลย จะได้ firm ๆทั้ง upper body ของเราเลยนะคะ เป็นท่าที่เยี่ยมมาก หลังสัญญาณเราจะหมุนกลับ ต่อไปเราจะสลับพัก 5 วิ 10 วิไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเราจะฉีกอกออกตรงๆค่ะ เกร็งหลังให้มากที่สุดนะคะ ดูตามตัวอย่างเลย เราไม่ได้ทำแบบทิ้งๆเลยนะ เกร็งทุกจังหวะ engage กล้ามเนื้อที่เราบริหารทุกครั้ง เหมือนเดิมหายใจออกทุกครั้งที่ใช้แรงทุกครั้งที่เกร็งกล้ามเนื้อค่ะ เยี่ยมค่ะ พักแล้วเราจะไปฉีกแบบเฉียงๆนะคะ ดูตามตัวอย่างได้เลย ต่อไปดันสะโพกไปด้านหลังนิดนึงค่ะ ขาท่อนล่างตั้งตรง หลังคอหัวตรงเป็นธรรมชาติ แล้วดึงแบบตัวอย่างเกร็งแขนและหลังตลอดค่ะ ต่อไปเหยียดแขนตบด้านหน้าแบบนี้นะคะ ขึ้นให้สุดค่ะ เกร็งแขนทั้งแขน ท่าง่ายๆ แต่เพิ่ม heart rate เพิ่มการเผาผลาญได้ดีทีเดียว
I know better than to call back. I missed your call, I finally think I'm fine with that. I know it hurts when love bites back, but it's your fault, I wish you'd just accept That I got a better place to be, where the only focus is me. Me and weightless got me feeling like I'm flying. I've been holding on to these dreams. I'm ready to take the leap, 'cause I've been holding back in the ocean.
ต่อไปดันสะโพกด้านหลังเหมือนเคยค่ะ แล้วเราจะตีปีกขึ้นบนและ double ไปด้านหลังนะคะ เกร็งแขนส่วน triceps แขนด้านหลังมากๆ แขนจะได้ไม่ย้อยไม่ยานได้บริหารไหล่ด้วย
Your mistakes and my future. All the skies, they will all look bluer. Won't sacrifice no more pieces of me. I got a better place to be, where the only focus is me. Me and weightless got me feeling like I'm flying. I've been holding on to these dreams. I'm ready.
เอาล่ะ มาตีปีกเล็กด้านหลังค่ะ เกร็งกล้ามเนื้อให้มากที่สุด ทำเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ เกินครึ่งทางมาแล้วนะคะ อีกแค่นิดเดียว ทำได้แน่นอน คล้ายๆเดิมแต่เราจะหักแขนท่อนล่างลงนิดนึงแล้วสควีซเข้าด้านในค่ะ ตามตัวอย่างเลยนะ เกร็งแขนเหมือนเดิม ถ้าผ่านทั้งหมดมาได้ท่านี้ก็ได้เหมือนกัน
I know better than to call back. I missed your call, I finally think I'm fine with that. I know it hurts when love bites back, but it's your fault, I wish you'd just accept that. I got a better place to be, where the only focus is me. Me and weightless got me feeling like I'm flying. I've been holding on to these dreams. I'm ready to take the leap, 'cause I've been holding back in the ocean.
เก่งมากๆที่เหลือชิลมากค่ะ ต่อไปกางแขนคล้ายๆหุ่นยนต์นะคะ เราตบลงแบบนี้ ทำแบบ control
Your mistakes and my future. All the skies, they will all look blue. I won't sacrifice no more pieces of me. I got a better place to be, where the only focus is me. Me weightless, got me feeling like I'm flying.
ต่อไปบิดตกแขนออกด้านข้างนะคะ ง่ายมากๆเลย รักษาระดับแขนไว้ แขนไม่ตก หายใจตลอด
Any ocean.
สุดท้ายแล้วทำ shoulder press เกร็งแขนไหล่ตลอด จะเห็นว่าเราเกร็งจนสั่นเลยนะ ถ้าเกร็งเป็นโฟกัสเป็นไม่จำเป็นต้องใช้น้ำหนักก็ได้ค่ะ แค่ body weight ก็เพียงพอ
They will all look blue. I won't sacrifice no more pieces of me. I got a better place to be, where the only focus is me. Me weightless, got me feeling like I'm flying. I've been holding on to these dreams. I'm ready to take the leap, 'cause I've been holding back any ocean.
เป็นยังไงกันบ้าง เราอยากรู้ฝากคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะ คนที่อยู่ในคอร์สด้วยเหมือนกันแชร์ progress ของคุณให้ต้ารู้ได้ในนี้ค่ะ ถ้าใคร train หุ่นมานานไม่เข้าเป้า เพราะ train ไม่เป็นก็ไป train ตามคอร์สฟรีที่เราทำไว้ให้ จะทำต่อหรือ cool down ตามลิงก์ที่ขึ้นหน้าจอก็ได้ ใครบอกว่าเราไม่ทำ warm up cool down ให้สังเกตนิดนึงสิคะ เราทำอย่างเป็นระบบเพื่อให้ทุกคนใช้อย่างสะดวก โอเค ขอบคุณทุกการสนับสนุนแล้วมา burn กันอีกคลิปหน้า บ๊ายบาย